สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการ มาฝึกเขียนการสรุปใจความสำคัญ ซึ่งจะเป็นข้อสอบโอเน็ต การเขียนอัตนัยในข้อที่ 2 เป็นการเขียนสรุปใจความสำคัญ ซึ่งหลักเกณฑ์ก็มี หลักเกณฑ์ของสทศออกมาไว้ว่านะ อันนี้คือเกณฑ์การให้คะแนน โดย เกณฑ์การก็ให้คะแนนจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1คือเนื้อหา นะส่วนที่1คือเนื้อหา ส่วนที่2คือด้านภาษา เราสังเกตดูว่าด้านเนื้อหากี่คะแนนคะ7คะแนน ซึ่งใน7คะแนนนี้จะต้องประกอบด้วย4ประเด็น ใน4ประเด็น แล้วก็เรียงลำดับความคิดเชื่อมโยง การ และรู้กลวิธีการสรุปใจความ2คะแนน เนี่ย ถ้ามี4ประเด็นได้4คะแนน เพิ่มมาอีกการเชื่อมโยงความคิด1คะแนน แล้วก็สรุปอีก2คะแนน ก็จะเป็น7ส่วนอีก3คะแนนก็ประกอบด้วยการสะกดคำถูกไหม ใช้ไม้ยมุกไหมใช้คำย่อไหม การใช้คำไหมการใช้ประโยคแบบไหนซึ่งมี3คะแนนรวมทั้งหมดเป็น10คะแนนแต่ในที่นี้จะเขียนแค่3บรรทัด จะมีบทความสทศจะมีบทความมาให้1บทความ3ย่อหน้า ซึ่งเราจะต้องหาให้เจอว่า ประเด็นสำคัญ4ประเด็นถ้าได้ครบ4ประเด็น เราได้คะแนนเท่าไหร่ละ4คะแนน แต่ถ้า เรียงลำดับความคิดและมีการเชื่อมโยงความคิด เราได้มาอีก1เป็นเท่าไหร่แล้ว5สรุปใจความ ถูกต้องได้อีกเท่าไหร่2เป็น7การใช้ภาษาในภาษาตัวนั้น นะ สะกดคำถูกไหมถูก ไม่ใช้ไม้ยมกไม่ใช้อักษรย่อ การใช้ประโยค การใช้ภาษานี้ได้3คะแนนโอ้ย10คะแนนนี่น่าจะได้ไหมเธอว่า แล้วมันจะมีวิธีการเขียนยังไงดูต่อวิธีการเขียนนะ ข้อห้ามในการเขียนจับใจสรุปใจความสำคัญ ทุกปีจะเป็นข้อ30ปีนี้เป็นข้อที่22นะคะ อ้าวห้ามอะไร
ห้ามเขียนสรุปใต้บรรทัดที่สามหรือลงบรรทัดที่สาม ห้ามสรุปเป็นบทร้อยกรอง ห้ามใช้ภาษาถิ่น ห้ามยกตัวอย่าง ห้ามใช้คำย่อ ห้ามใช้เครื่องหมายอัญประกาศ ห้ามมีคำลงท้ายครับค่ะ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด หาประเด็นให้ได้สี่ประเด็น ให้ใช้คำสันธาน คำบุพบท คำวิเศษณ์ มาเชื่อมระหว่างประเด็น
ทั้ง4ประเด็น คำบุพบททราบไหมคะ คำบุพบททราบไหม อ้าวคำบุพบทมีกับ แก แต่ ที่ซึ่งอันบนนะ ทีนี้ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งเขาว่ายังไง จะอยู่ย่อหน้าที่หนึ่งและประโยคที่หนึ่งเสมอ มันมีกี่บทอ่านนะมีกี่ย่อหน้า3ย่อหน้า พอเห็น ย่อหน้าที่หนึ่งประเด็นที่หนึ่งอยู่ย่อหน้าที่หนึ่งและ เป็นประโยคที่หนึ่งจะรู้ว่าประโยค อยู่ตรงไหนให้ไปสังเกตตรงไหน มันหมดประโยคนั้นในบทอ่านนั้นไปดูที่ไหนตรงเขาเว้นวรรค ตรงเว้นวรรคนะคะถ้า อันที่สองคำว่ายังไง
ตัดคำที่ยกตัวอย่างในบทอ่านทิ้ง เช่น เป็นต้น เช่น
เช่นแล้วก็มีเครื่องหมายปลายยานใหญ่มีคำว่าอาทิ หรือตัวอย่างเช่น ได้แก่ พวกนี้เขาให้ทำยังไง ตัดทิ้ง 3
ตัดคำเชื่อมที่มีในบทอ่านทิ้ง ป้องกันการใช้คำเชื่อมซ้ำ กับบทอ่านเดิม ค่าคำย่อ สำนวน การเปรียบเทียบ
คำเชื่อมในที่นี้คือคำบุพบทคำสันธานที่มีอยู่ในบทอ่านเราก็ไม่เอามาใช้เพราะจะเป็นการซ้ำเอาคำพูดของเขามาว่า อันนี้คือการเขียนสรุปใจความสำคัญ ต่อไป ตัด
ตัดคำที่มีเครื่องหมายวรรคตอน
มีคำว่ากล่าวว่ามีเครื่องหมาย อัญประกาศ แล้วก็มี วงเล็บมีปยานน้อยปยานใหญ่ แล้วก็
จำนวนหรือตัวเลขทั้งหมด
หรือตัวเลขทั้งหมดให้ขีดทิ้ง 5
ประเด็นที่ 2 3 4 มักจะอยู่ในย่อหน้าที่ 2 และ 3 ซึ่งสังเกตได้จากคำซ้ำๆที่เป็นคำนาม
อาการนาม นะอันนี้ก็คือ หลักเกณฑ์ที่เราจะต้องใช้นะ ตัวนี้คำสันธาน ลองดูซิ สันธานนั้นแปลว่าเชื่อมเชื่อมคำเชื่อมประโยคเอาใหม่เอาใหม่สันธานนั้นแปลว่าเชื่อม เชื่อมคำเชื่อมความเชื่อมประโยค เชื่อมความ จงจำให้ดีเช่นและ แม้ว่ามิฉะนั้นฉันจึง พอก็แม้ก็จงลำพึงเพราะฉะนั้นฉันจึงจงจำใส่ใจ อ้าว ทีนี้คำบุพบท คำบุพบทมีว่าอะไร กับ
ที่ซึ่ง
อันนี้คือคำเชื่อมของเขาทีนี้เขาบอกว่าถ้าคำเชื่อมถ้ามันประเด็นสำคัญ มันจะมีคำเชื่อมเพราะฉะนั้น ดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าหรือจึงกล่าวได้ว่าถ้าพวกนี้มันจะประเด็นสำคัญให้เราสังเกตคำพวกนี้เอาไว้ นะคะ ทีนี้ เขาบอกว่า ในการ ทำ เนื้อหา มีอยู่7คะแนนถ้าประเด็น4เชื่อมโยง1กลมที่2อันนี้คือเกณฑ์การให้คะแนน เนื้อหานี้มี7ถ้าได้4ประเด็นได้4ละ ถ้าเชื่อมโยงได้1กลวิธีก็คือการนำมาเชื่อม นะมาเขียนสรุปว่า เป็นแบบไหนเราจะได้อีก2ก็เป็น7ภาษาอีก3ก็เป็น10อันนี้คือวิธีการ สะกดคำถูก ใช้คำถูกประโยคถูกนะ ต่อไป ทีนี้ครูจะให้เราทำชุดที่เท่าไหร่ห้าใช่ไหม อ้าวเราให้เราทำแบบฝึกหัดชุดนี้ แบบฝึกหัดชุดที่5ใช่ไหม ชุดที่5ลายฝุ่น ลายฝุ่นมี3ย่อหน้าอันนี้คือบทอ่าน ให้เราลองทำดู การสรุปใจความสำคัญ เราทำยังไงก่อน เราจะตัดตัวไหนทิ้งตัวไหนเพิ่มตัวไหน ตามความรู้ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้ นะคะ เรา อ่านดูว่า มี3ย่อหน้า เขาบอกว่าอันแรก ประเด็นที่1อยู่ย่อหน้าที่1บรรทัดที่1เราจะต้องตัดคำไหนทิ้งบ้างเราจะเพิ่มคำไหนทิ้งบ้าง10 นาทีพอไหม พอนะคะ เราจะสรุปเลยได้ไหมยังไม่ได้ ถูกไหมเราต้องไปดูคำอ่านของเราก่อน ว่าคำอ่านของเราเป็นยังไง เสร็จมาทุกคนแล้วนะ ทีนี้ดู ในบทความตัวเนี้ย เอาใครจะอาสามาขีด ว่าจะตัดตรงไหนจะเลือกประเด็นตรงไหน ใครจะมาทำ เอาคุณมาเอาลองดูเอาลองดู เอาลองดู คุณจะเอาประเด็นที่หนึ่งคือตัวไหนเอาวงไว้ก่อนประเด็นที่หนึ่ง เขียนวงไว้เลย วงไว้เลย อันนี้คุณได้ประเด็นที่หนึ่ง ใครจะหาประเด็นที่สอง มาคุณขวัญพิชชา อ๋อใครจะได้หาจากประเด็นที่สาม คุณนิรชา ต่อไปประเด็นที่ 4น่าจะได้เต็ม น่าจะได้เต็มวะหาประเด็นที่ 4หาประเด็นที่ 4อ้าวใครจะว่าประเด็นที่ 4เอาลองดูว่าตัวเองจะถูกไหม ประเด็นที่ 4ลองดู อ้าวคุณ ประเด็นที่ 4อ๋อ มีใครนอกเหนือจากนี้ อ้าวมาคุณจะเอาอะไรอีก
ค่ะ อันนี้หนูใส่เป็นประเด็นที่สี่
เอาเขียนดูสิ
อันนี้เขียนที่
เอาคุณจะเขียนตัวไหน
ประเด็นที่สาม
ประเด็นที่ 3ตัวนี้เหรอประเด็นที่ 3
ค่ะ
เมื่อร่างกายนี่ใช่ไหม โอเค หมดหรือยัง หมดหรือยัง อันนี้ประเด็นที่เท่าไหร่นะ ประเด็นที่ 1อันนี้ประเด็นที่เท่าไหร่ 2ตัวนี้ประเด็นที่ 3ประเด็นที่ 4เหรอ อันนี้ประเด็นที่ 5ติ
ไม่
เอาก็แล้วแต่ละเนาะ แล้วแต่ใช่ไหม แล้วแต่ยังไม่ได้ว่าผิดหรือถูกนะตอนนี้นะ อ้าวเราย้อนกลับไปดู เราย้อนกลับไปดู ตัวนี้ นะ อ้าวเราดูซิเหมือนกับของเราไหม อ้าว มันเป็นอันนั้นเนาะ อ้าวตัวนี้ ตัวที่เราวงเอาไว้เหมือนกับของเราไหม เหมือนไหม เหมือน เหมือนกับของเรา ตัวสำคัญมันตัวนี้คือตัวเรื่องของอะไร คือคำว่าอะไร คือคำว่า ไรฝุ่นอ้าวคือคำว่าไรฝุ่น ตัวนี้ ตัวไรฝุ่น อันนี้ตัวไรฝุ่น อันนี้ก็ตัวไรฝุ่น ตัวไรฝุ่นเนาะ แต่ตัวนี้มีคำว่าไรฝุ่นไหม ไม่ ไม่ แสดงว่า ตัวที่คุณแอนออกมาเนี่ย ตัวนี้จะเอามาประเด็นสำคัญไหม ไม่ เพราะว่าการที่จะเอาเป็นประเด็นสำคัญเนี่ยจะต้องเป็น คำนาม แล้วอะไรอีก เป็นคำนามหรืออาการละนาม ดังนั้นประโยคตัวนี้มันไม่มีคำว่าไรฝุ่นแสดงตัวนี้ บ่เอาเด้อ บ่เอา ตัวนี้มีอ้าวกำจัดไรฝุ่น กำจัดไรฝุ่น ทีนี้เขาบอกว่า ถ้าสรุปล่ะดูตรงไหนสรุป ตรงนี้ยังไม่มีใครเอา ทั้งนี้เป็นการสรุปแล้วนะ ถูกไหม เราหาได้4ประเด็นประเด็นที่เราหาได้คือแบบนี้ แล้วลองดูว่ามันจะตรงกับของเราไหม นะเดี๋ยวคุณจะ ให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้คุณลบได้นะ คือสิบ่มาเอาใส่ จมูกคู่ดอกเนาะคือสิบ่มาตุ้ยใส่ด่างคู่ดอกเนาะ คู่ต่อตัดออกเด้อบ่อนนี่เด้อ อย่าไปใส่ อ้าวเราดูอันต่อไป อ้าวตัวนี้เราดู ตัวคำสำคัญมันก็คือคำว่าไรฝุ่น ตัวไรฝุ่น ไรฝุ่น ไรฝุ่น หมดหรือยัง หมดแล้วอันนี้ เขาก็ตัดออก เหมือนของเราไหม อ้าวเราดูของเราเราดูของเราเริ่มจาก ไรฝุ่นเป็นสัตว์ ขนาดเล็กที่มองด้วยตาเปล่าได้ยากเรามาถึงเว้นวรรคตัวนี้ เราเอาอยู่ใช่ไหม ได้ประเด็นที่หนึ่ง ได้ประเด็นที่หนึ่งแล้วตัวนี้ได้ประเด็นที่หนึ่ง อันนี้ได้ประเด็นที่หนึ่ง อันนี้ได้ประเด็นที่หนึ่ง ต่อไป ย่อหน้าที่สอง ตรงกับคำนี้ตรงกับที่เขาบอกว่าประเด็นที่หนึ่งจะอยู่ย่อหน้าที่หนึ่งและบรรทัดที่หนึ่ง ตรงหรือยัง ตรงแล้วเนาะ จะอยู่ตรงเว้นวรรคเห็นไหมเว้นวรรค ทีนี้ เพราะ นะเพราะเป็นตัวเลขขีดทิ้ง จนถึง เว้นวรรคพอมาถึงตัวไรฝุ่น ไรฝุ่นละ ถ้ามีคำตั้งแต่เช่นขึ้นไปเขาให้ตัดทิ้งใช่หรือไม่ เกณฑ์มัน ได้ อันที่สองละเหมือนของเราไหม เหมือนสอง อันที่สาม จริงๆแล้ว ตัวไรฝุ่น มันจะมาจบตรงไหน จบตรงนี้ประโยคแรกมันมาขึ้นตัวไรฝุ่นอีกตัวนี้ มาถึงประโยคนี้ คือเจ้าของบ่ เหมือนตัวเองไหม ไม่เหมือน จริงๆแล้วตัวนี้มีไม้ยมก เขาบอกว่าให้ทำยังไง ตัดทิ้งก็มาขึ้นตัวไรฝุ่นเลยถูกไหม อ้าวต่อไป ตัวไรฝุ่นอันที่หนึ่งอันที่สองแล้วนะตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่3ตัวที่4ถึงตรงไหนถึงตรงเว้นประโยค เป็นตัวที่4ได้กี่ประเด็นแล้ว4ประเด็นที่เหลือ เห็นไหมตัดทิ้งหมดเลย ตัดทิ้งหมดเลย ดังนั้นอ้าวสำรวจดูของตัวเองยังไม่แก้ตอนนี้ยังไม่แก้ดูว่าเหมือนของเจ้าของบ่ เหมือนของเราไหม นะเหมือนของเราไหม อ้าวบ่คือกับบ่เป็นหยังอย่าเพิ่งไปลบนะเดี๋ยวจะให้คะแนนของเรายังไม่ต้องแก้ ต่อมา เมื่อเราได้4ประเด็น เอาประโยคมาต่อกัน แต่ให้มีคำเชื่อม แต่ให้มีคำเชื่อม ใช้คำเชื่อมกี่ที่หนึ่งที่ได้ไหมได้ก็จะเป็น ของใครอ้าวใครจะอาสาอ่านของตัวเองให้บ้าง อ้าวใครจะอาสาอ่านสรุปใจความสำคัญของเจ้าของ อ้าวอาสาอ่านมึงดู อ่านมาว่าจะได้แบบไหน เอาลองไม่ได้ว่ามันผิดหรือมันถูกลองดู อ่านคนหนึ่ง อ้าวคุณชนนอ่านซิของคุณได้ยังไงอ่านเลยคุณทำยังไง ฮะ อ้าวได้กี่ประเด็นของคุณได้กี่ประเด็น ได้3ของคุณได้กี่ประเด็น3ใครได้4ประเด็น อ้าวคุณวิชุดาว่าลองอ่านดูสิคะ
ไรฝุ่นเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยาก ตัวไรฝุ่นมักจะอยู่ในที่อับ ซึ่งมีเส้นใยให้เกาะเกี่ยว ตัวไรฝุ่นจะไม่กัดหรือต่อยผิวหนัง แต่จะผลิตสารก่อภูมิแพ้ไรฝุ่นซึ่งพบมากใน มูลไรฝุ่น ปัจจุบัน ยังไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่สามารถควบคุมหรือกำจัดไรฝุ่น ได้อย่างเด็ดขาด จึงต้องใช้หลายวิธีรวมกัน
ที่ฟังมายังไม่มีคำเชื่อม ถูกไหม ระหว่างประโยคยังไม่มีคำเชื่อม อ้าวใครจะมีใครได้4ประเด็นอีก อ้าวลองอ่านดูสิ
ไรฝุ่นเป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ยาก ตัวไรฝุ่นมักจะอยู่ในที่อับซึ่งมีเส้นใยให้เกาะเกี่ยว จริงๆ แล้วตัวไรฝุ่นมักจะไม่กัด หรือต่อยผิวหนัง แต่จะผลิตสารก่อภูมิแพ้ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งที่สามารถควบคุมหรือกำจัดไรฝุ่นได้อย่างเด็ดขาด
ยังไม่มีคำเชื่อมอีก
ค่ะ
เอาแต่ประโยคมาต่อกันใช่หรือไม่
ค่ะ
อ้าว ถ้าเราอยากใช้คำเชื่อมมันจะเป็นภาษาของเราเลยเราจะต่อเอาประโยคที่เท่าไหร่1กับ2หรือ2กับ3หรือ3กับ4เอา3กับ4อ้าว3กับ4ถึงตรงไหนเมื่อกี้ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม1 2 3แล้วก็4อ้าวจะต่อยังไงจะเชื่อมเอาคำอะไรมาต่อ ดังนั้นมีไหม ในตัวนี้มีไหม ถ้าดังนั้นปัจจุบันยังไม่มี เหมาะไหม ไม่เรียกว่าแน่ใด และปัจจุบันเหรอ เอาว่ายังไง เข้าไปกระตุ้น ปฏิกิริยาตอบสนองและเป็นระบบ ในทางเดินหายใจ จึงปัจจุบัน ถ้าจะเอา3กับ4มาต่อกันเอาจะเอาคำใด ปัจจุบันยังไม่มีวิธีเพราะฉะนั้นตรงนี้จะใช้คำเชื่อมว่าอะไร ซึ่งมีไหม ซึ่งมีหรือยัง มีหรือยัง ถ้าครูใช้คำว่าแต่ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดวิธีหนึ่งสามารถควบคุมหรือกำจัดไรฝุ่นได้อย่างเด็ดขาด ได้ไหม ได้ ก็เป็นคำพูดของเราแล้ว อันนี้คือคำเชื่อมที่เรามาทั้งสองคนนั้นมีได้4ประเด็นแต่ยังไม่มีคำเชื่อม นะหรือปัจจุบันยังไม่มีวิธีใดดังนั้น จึงต้องใช้หลายวิธีรวมกันได้ไหม ได้ อันนี้คือวิธีการ ใครพอเข้าใจแล้วคะ อ้าวทีนี้เราจะมาตรวจ เราจะมาตรวจ ว่า เราจะมาตรวจว่าเราจะได้กี่คะแนนเริ่มจาก เกณฑ์เขาบอกว่ายังไงเกณฑ์ อ้าวเกณฑ์ว่ายังไง4ประเด็นใครได้4ประเด็นก็ได้4คะแนน ถ้าใครได้3ก็ได้3อ้าวตรวจดูสิ นับประเด็นของตัวเอง ได้กี่ประเด็น อ้าว ต่อมาเขาบอกว่า เรียงลำดับเชื่อมโยงความคิด เราเชื่อมโยงความคิดมา เป็นลำดับขั้นตอนหรือไม่ เป็นก็ได้1และรู้กลวิธีสรุปใจความ มันไม่มีคำเชื่อมถูกไหม เราจะได้ไหมคะแนนตรงนี้ไม่ได้ แม่นบ่ถ้าใครมี ก็ได้ เบิ้งของเจ้าของ ทันไหมทันไหม ทันนะ ทันแล้วนะ ต่อไป ด้านภาษา3คะแนน มีไหมยมกไหมของคุณควันพิชาจริงๆแล้ว ตรงที่มีไม้ยมกเราตัดออกเลยจริงๆแล้วเราตัดออกก็ได้ แสดงว่า คุณก็ถูกตัดไป1คุณก็ได้0ถูกไหมตรงนี้ อ้าวเหลืออีกมีอักษรย่อไหม ไม่มีได้เท่าไหร่1และการใช้ประโยคถูกต้องไหมประโยคมีภาคประธานมีภาคแสดงหรือเรานำมาต่อกันเนี่ย มาชนกันเนี่ย ถูกต้องไหมถูก หรือผิดถ้าไม่ถูกเราก็ได้0ถ้าเราถูกเราได้เท่าไหร่แล้ว1ครบ10หรือยัง ครบหรือยังเอาเราดูว่าเราได้กี่คะแนนคุณทันไหมคุณนเรศเอาให้คะแนนตัวเอง เนี่ยตรงนี้ตรงข้างล่างเห็นไหมเอกสารข้างล่างนี่ให้คะแนนไปว่าคุณได้เท่าไหร่ ให้คะแนนไป อ้าวใครได้เต็ม10ใครได้9อ้าวใครได้8โอ้เยี่ยม ใครได้7ใครได้7ใครได้ 7.5 ใครได้6ใครได้ต่ำกว่า6โอ้ ทำไมอ่ะ ทำไมได้ต่ำกว่า6เหรอได้เท่าไหร่ ผิดตรงไหนหาประเด็นสำคัญไม่เจอ หรือยังไง หาอะไรไม่เจอ ได้ประเด็นสำคัญกี่ประเด็น ได้3คุณก็ได้3แสดงว่าเขียนผิดมีไม้ยมกใช่ไหมก็เลยโดนหักใช่ไหม อันนี้คือการเขียนสรุปใจความสำคัญซึ่งจะเป็นข้อสอบข้อหนึ่งในข้อสอบโอเน็ตดังนั้นเรายังมีเวลาที่จะฝึกฝนต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนเฉยๆดังนั้นต่อไปเนี้ยเราจะต้องฝึกเขียน ฝึกอ่านทุกวันนะคะ วันนี้ใครพอเข้าใจแล้ว โอเคค่ะใครเอามือลงใครคิดว่าตัวเองพอจะทำได้ ได้แน่นอน ก็โอเน็ตน่าจะได้เต็มเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ